สิงโตคือราชาแห่งสัตว์ป่า อย่างไรก็ตาม ในบรรดาสายพันธุ์ย่อยของสิงโต แปด ชนิด สิงโตบาบารีถือเป็นสิงโตขนาดใหญ่มาก และมันคือราชาของสิงโตที่มีชะตากรรมอันน่าเศร้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกมัน ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าสิงโตบาบารีคืออะไร สิงโตบาบารีหรือสิงโตแอฟริกาเหนือ เป็นสายพันธุ์ของสิงโตโบราณที่รอดมาจากยุคน้ำแข็ง เดิมทีพวกมันอาศัยอยู่ในเขตเทือกเขาแอตลาสในแอฟริกาเหนือ จนมีอีกชื่อหนึ่งว่าสิงโตแอตลาส นอกจากนี้ยังเคยพบในลิเบีย อัลจีเรีย โมร็อกโก และเคยไปถึงตะวันออกกลาง สิงโตบาบารีเป็นสิงโตที่มีขนาดใหญ่มาก จุดสังเกตที่ทำให้มันแตกต่างจากสิงโตแอฟริกาและสิงโตอินเดียคือ มันมีขนาดที่ใหญ่และอ้วนกว่า ซึ่งหากเป็นตัวผู้จะยาวได้ถึง สองจุดสาม ถึง สองจุดแปด เมตร และหนักประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ถึง สามร้อย กิโลกรัม ในตัวเมียจะยาวประมาณ สองจุดห้า เมตร และหนักประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัม อย่างไรก็ตามเรื่องขนาดยังเป็นที่น่าสงสัย เพราะสิงโตบาบารีในที่กักขังจะมีขนาดเล็กกว่า สิงโตชนิดนี้ในธรรมชาติทั้งตัวผู้และตัวเมียจะมีแผงคอ จึงเป็นการยากที่จะแยกพวกมันด้วยการมอง แต่ปกติแล้วตัวผู้จะมีขนาดใหญ่และมีแผงคอที่มีสีเข้มและยาวไปจนถึงกลางหลัง ซึ่งรูปลักษณ์นี้อาจมาจากการที่แอฟริกาเหนือมีอากาศหนาวเย็นก็เป็นไปได้ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับประชากรของสิงโตบาบารี แน่นอนว่าเป็นฝีมือของมนุษย์เจ้าเก่า สิงโตบาบารีเริ่มถูกล่าโดยมนุษย์ที่เข้ามาตั้งรกราก จนทำให้ที่อยู่อาศัยของพวกมันลดน้อยลง ในช่วงทศวรรษที่ สิบเก้า พวกมันลดลงอย่างรวดเร็ว จนในช่วงทศวรรษที่ ยี่สิบ พวกมันก็หายไปในหลายพื้นที่ จนในปี หนึ่งเก้าสองห้า สิงโตบาบารีตัวสุดท้ายที่ถูกพบในธรรมชาติ ก็ถูกบันทึกภาพเอาไว้ได้ ต่อมาสิงโตบาบารีตัวสุดท้ายที่ถูกบันทึกก็ถูกยิงตายในปี หนึ่งเก้าสี่สอง หลังจากนั้นก็ไม่มีหลักฐานการพบพวกมันในธรรมชาติอีกเลย จนพวกมันถูกประกาศว่าสูญพันธุ์อย่างเป็นทางการในช่วงปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ คำถามสำคัญคือ ตอนนี้ยังมีสิงโตบาบารีรอดชีวิตอยู่หรือไม่ ถึงแม้ว่าตอนนี้สิงโตบาบารีจะสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติ แต่เป็นเหมือนเรื่องตลกร้ายที่ประชากรที่เหลืออยู่ของพวกมันอยู่ในมือของมนุษย์ เนื่องจากเดิมทีสิงโตบาบารีจำนวนมากถูกจับมาเลี้ยงในวังของกษัตริย์และคนรวย รวมถึงในสวนสัตว์ ทำให้ปัจจุบันมีสายพันธุ์ที่เติบโตอยู่ในที่เลี้ยงอยู่หลายรุ่น ปัจจุบันมีสิงโตบาร์บารีอาศัยอยู่ในที่เลี้ยงประมาณ หนึ่งร้อย ตัวทั่วโลก โดยมีเยอะที่สุดคือที่สวนสัตว์โมร็อกโก และตอนนี้เริ่มมีการสำรวจในเขตอุทยานต่างๆในแอฟริกาเหนือ เพื่อก่อตั้งโครงการฟื้นฟูประชากรสิงโตบาร์บารีในธรรมชาติอีกครั้ง โดยหวังว่าพวกมันจะได้กลับคืนสู่ธรรมชาติอย่างปลอดภัย ต่อไปมาดูเกร็ดความรู้เกี่ยวกับสายพันธุ์ย่อยของสิงโตกัน สิงโตเดิมเคยมี สิบสอง ชนิดย่อยที่ได้รับการยอมรับ แต่ปัจจุบันเหลือเพียง แปด ชนิดย่อยเท่านั้น แม้ว่าหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นโมฆะ ซึ่งทั้งหมดจะมีดังนี้ ชนิดที่หนึ่ง สิงโตเอเชีย หรือสิงโตอินเดีย พบในประเทศตุรกี ข้ามเอเชียตะวันตกเฉียงใต้สู่ประเทศปากีสถาน ประเทศอินเดียและแม้กระทั่งประเทศบังกลาเทศ ปัจจุบันเหลือประมาณ สามร้อย ตัวในอุทยานแห่งชาติปากีในประเทศอินเดีย ชนิดที่สอง สิงโตบาบารี เดิมมีการกระจายพันธุ์จากประเทศโมร็อกโกถึงประเทศอียิปต์ ปัจจุบันสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติ โดยตัวสุดท้ายถูกฆ่าตายในประเทศโมร็อกโก เป็นสิงโตชนิดย่อยที่มีขนาดใหญ่มากชนิดหนึ่ง มีรายงานว่ายาวได้ถึง สาม เมตร ชนิดที่สาม สิงโตแอฟริกาตะวันตก พบในตะวันตกของแอฟริกาจากประเทศเซเนกัลถึงประเทศไนจีเรีย ชนิดที่สี่ สิงโตคองโกตะวันออกเฉียงเหนือ พบในบริเวณตะวันออกเฉียงเหนือของคองโก ชนิดที่ห้า สิงโตแอฟริกาตะวันออก หรือสิงโตมาไซ หรือสิงโตซาโว พบทางตะวันออกของแอฟริกาจากประเทศเอธิโอเปีย ประเทศเคนยา จนถึงแทนซาเนีย และประเทศโมซัมบิก ชนิดที่หก สิงโตแอฟริกาตะวันตกเฉียงใต้ หรือสิงโตกาตองงา พบทางตะวันตกเฉียงใต้ของแอฟริกา ชนิดที่เจ็ด สิงโตแอฟริกาตะวันออกเฉียงใต้ หรือสิงโตทรานสวาล พบในบริเวณทรานสวาลของแอฟริกาตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงอุทยานแห่งชาติครูเกอร์ ชนิดที่แปด สิงโตแหลมกูดโฮป สูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติเมื่อราวปี หนึ่งแปดหกศูนย์ ผลจากการวิจัยพบว่าไม่ควรแยกสิงโตชนิดนี้ออกมาจากชนิดย่อย อาจเป็นไปได้ว่าสิงโตแหลมกูดโฮปเป็นประชากรที่อยู่ใต้สุดของการกระจายพันธุ์ของสิงโตชนิดย่อยอื่นอย่างเช่น สิงโตแอฟริกาตะวันออกเฉียงใต้ เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องสิงโตบาบารีชะตากรรมที่น่าเศร้าของราชาแห่งสิงโต ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย